เรื่องสั้นผีหลอก ตอน เสน่ห์ผีพราย นัดกับเพื่อนอีกสามคน ตัดสินใจมาพักผ่อนที่รีสอร์ทกลางหุบเขา ซึ่งตั้งอยู่ติดลำธารสายเล็กๆ บรรยากาศเงียบสงบ ตกกลางคืน หลังจากนัดและเพื่อนๆกินหมูกระทะเสร็จ เขาเดินออกมาคนเดียว ไปเดินเล่นย่อยอาหารหน่อยนะ เขาบอกเพื่อนๆก่อนออกมา ระหว่างเดินเล่นเพลินๆจนมาถึงลำธารที่มีป้ายห้ามเข้า ร่างของหญิงสาวผมยาวผิวขาวนวลริมฝีปากแดงจัด นุ่งผ้าบางแนบเนื้อกำลังยืนอยู่ในน้ำหันมายิ้มให้เขา อ้าว แถวนี้มีนางฟ้าด้วยเหรอครับ นัดพูดแซวติดตลก หญิงสาวหัวเราะเสียงหวานพร้อมเอ่ยปากชวน ลงมาเล่นน้ำด้วยกันไหมคะ นัดเหมือนต้องมน ค่อยๆถอดรองเท้าแล้วก้าวลงน้ำช้าๆ อากาศมันก็ร้อนจริงๆแหละ เขาพึมพำเหมือนลืมตัว แต่พอน้ำถึงเอว ความเย็นของน้ำทำให้เขาเริ่มประหลาดใจ น้องเล่นน้ำอยู่คนเดียวไม่กลัวหรอ เขากล่าวพร้อมแหวกน้ำเข้าไปใกล้ๆหญิงสาว วายวายช่วยด้วยค่ะ ขาหนูเป็นตะคริว เขารนรานรีบแหวกน้ำเอามือซ้อนร่างน้อยๆเอวบางมาแนบอก แล้วเดินไปที่ริมฝั่ง หญิงสาวหัวเราะคิกคัก อุ๊ย หลอกง่ายโนน่ารักจัง เธอโปรยเสน่ห์ให้ชายหนุ่มที่เพิ่งรู้จักกันอย่างแนบเนียน เขาเองก็ถูกใจในคำหยอดของหญิงสาว พี่คะสร้อยสวยจังเลยค่ะ หญิงสาวเอ่ยชมพลางมองสร้อยพระที่คอ ระวังหลุดจมน้ำนะเสียดายแย่เลยค่ะ เธอแกล้งอ้อนวอน นัดก้มมองพระที่ห้อยอยู่กำลังจะปลดออก ทันใดนั้นเองเสียงเพื่อนก็ดังขึ้น เฮ้ย ไอ้นัด มึงลงไปเล่นน้ำคนเดียวทำไมวะ บาสตะโกนลั่น นัดสะดุ้งจากภวังค์หันขวับไปมองฝั่งตามเสียงที่ได้ยิน พลางหันกลับไปยังจุดที่หญิงสาวเคยยืนอยู่ แต่กลับว่างเปล่ามีเพียงผิวน้ำที่สั่นไหวเล็กน้อย กูลงมาเล่นน้ำเป็นเพื่อนสาวแถวนี้ มึงมาขัดจังหวะน้องเขาคงอายดำน้ำหนีไปเลย นัดตอบแต่ก็รู้สึกแปลกใจอย่างมาก มึงเจอดีเข้าแล้ว ป้าเจ้าของรีสอร์ทให้กูรีบมาตามมึงกลับ กูพอจะรู้แล้วว่าเพราะอะไร มึงเจอดีเข้าแล้ว บาสพูดเสียงจริงจังพลางดึงมือเพื่อนให้ขึ้นจากลำธารอย่างรวดเร็ว เงาดำทะมึนซ่อนกายอยู่หลังกอหญ้าริมตลิ่ง ดวงตาแดงก่ำจับจ้องสองหนุ่มเขม็งอย่างไม่คลาดสายตา เสียงพึมพำแผ่วกระซิบดังลอดออกมาในความเงียบ อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง พี่เกือบจะได้มาอยู่กับหนูในน้ำนี้ตลอดกาลแล้ว